สวัสดีครับ ผม NRollz จากช่อง NRollz นะครับ เกมนี้คือเกม Ragnarok Classic Server บาโฟ นะครับ สำหรับคลิปนี้จะมารีวิวความคุ้มค่าของไอเทมโปรโมชั่นอย่าง Back School Set A ให้ดูกันนะครับ ขอให้ข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยโปรโมชั่นนี้จบลงไปแล้วทำให้ผู้เล่นเนี่ยหากันเองไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เนี่ยต้องไปขอซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าที่เขาตุนของไว้นะครับ อย่างตลาดในมอลล็อกก็มีตั้งร้านขายอยู่นะครับ ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่ เอ็ม ลองไปหาดูนะครับ ตามในภาพตัวอย่างนะครับ พอเราเปิดใช้งานเจ้ากระเป๋า set A เนี่ย เราจะได้รับไอเทมทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ คือ หมวก ปาก แล้วก็เสื้อนั่นเอง เริ่มที่หมวกเลยนะครับ ขวาบนของภาพ หมวกจะมีรูใส่การ์ดได้ มี status Vit บวกสอง Strength บวกสอง แล้วก็ Luck บวกหนึ่ง เมื่อสวมใส่ครบ สาม ชิ้นนะครับ จะช่วยเพิ่ม เอ ที เค ให้ตามเลเวลตัวละครหาร สาม เช่น ถ้าเรามีเลเวล เก้าสิบเก้า นะครับ เราจะได้ เอ ที เค บวก สามสิบสาม เลยครับ แต่อย่าลืมนะครับ ว่าเราต้องใส่ครบ สาม ชิ้นตามเซต ซึ่งจะคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ย ขึ้นอยู่กับไอเทมสวมใส่ของแต่ละคนแล้วนะครับ ว่าจะเลือกใส่กันแบบไหน
Okay.
สำหรับส่วนปากนะครับ ซ้ายล่างของภาพ ปากดินสออันนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ แค่ฮิตบวกสามโต้งๆเลย มีเอาไว้ให้ครบเซตเฉยๆครับ ต่อไปส่วนเสื้อ ชิ้นที่หลายๆคนเนี่ยรวมถึงตัวผมด้วย มองว่าคุ้มค่าสุดๆสำหรับกระเป๋า set A เลยครับ เริ่มด้วย status เอจิ บวกสอง Luck บวกหนึ่ง ที่ถือว่าเป็นเสื้อบวก agi สูงที่สุดในเกมตอนนี้แล้ว แถมยังได้เอฟเฟกต์เพิ่ม เอช พี กับ เอส พี เยอะเอาเรื่องเลย ยกตัวอย่างที่เลเวล เก้าสิบเก้า นะครับ เราจะได้ เอช พี บวก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เอส พี บวก สี่สิบเก้า เลยครับ มีประโยชน์กับตัวละครสายฟาร์มเลเวล เก้าสิบเก้า มากๆเลยครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ที่ว่าเนี่ย เราใส่แค่เสื้อตัวเดียวก็แสดงผลนะครับ ไม่ต้องใส่ครบ สาม ชิ้น เป็นเสื้อเทพจริงๆครับ โดยเฉพาะสาย agi ห้ามพลาดเลย ทีนี้ผมจะมารีวิวความแตกต่างของการใส่กับไม่ใส่ไอเทม set A ด้วยตัวละครโร๊คมีดเลเวล เก้าสิบห้า status กับของสวมใส่พื้นๆเบเบตามนี้เลยนะครับ ไปดู ดาเมจ กันเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดซับให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ